สวัสดีครับ ผมกุ้งบางสะพานนะครับสำหรับ EP นี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวงานวัดกันนะครับ ก็เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ที่วัดบางเบิดนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ ย้อนยุคนะครับ เมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมาเนาะเราไปเที่ยวกันไปดูนะครับว่านะครับเรื่องราวในงานต่างๆนะครับ จะเป็นยังไงเนาะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในงานวัดนะครับ แบบย้อนยุคนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดผลงานนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ของกุ้งบางสะพานด้วยนะครับ การละเล่นต่างๆนะครับ และที่สำคัญนะครับสรุปตบท้ายด้วยนะครับ เราจะไปหาของกินนะครับ แบบโบราณโบราณงานวัดกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ